สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับสารพัด Channel นะครับวันนี้นะครับสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมมาเดินตลาด นะครับผม
Okay. Yeah.
ขายดีบ่ลอตเตอรี่ เงียบ <laughs> ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาเดินตลาดนะครับ ผมจะลากยาวๆไปเลยนะครับคลิปนี้ครับ ตอนนี้ก็คือเวลา สี่โมง สามสิบนาทีนะครับ สี่โมงเย็นนะครับท่านผู้ชมก็ ดูตลาดนะครับ ขายดีไหมครับแม่ค้า เรื่อยๆนะครับ ร้านนี้คนลุม คือยายขายดีป่ะยาย
พอได้จ้า
พอได้อยู่เนาะครับ
จ้า
แม่ค้าขายไก่ สารพัด Channel ปลาสดตอนนี้ก็คือเวลาสี่โมงครึ่งนะครับ ก็ <laughs> ลูกค้าก็ ทยอยกันมานะครับเพราะว่ายังไม่เลิกงานนะครับตอนนี้ครับ มีร้านเสื้อผ้านะครับ อันนี้ก็คือตลาดสุนทรห้านะครับท่านผู้ชม นะครับตลาดสุนทรห้านะครับ คือ
สี่สองสองสี่
อันไหนมาแห้งงวดนี่เลขใด
เลขดังเหรอคะ
เออ
เลขดังก็วันตรุษจีนนะจ๊ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สิบสอง
เลขดังตรุษจีนนะครับท่านผู้ชม หนึ่งสองครับผม หนึ่งสองหนึ่งสี่นะครับงวดนี้ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้นะครับ อือหืออันนี้ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะครับ ร้านนี้รู้สึกว่าจะอยู่ท้ายตลาดนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้ ที่มือฮะ
ขายดีครับร้านนี้ขายดี นะครับ ขายดีขนาด เอาให้คอยซะนี่เอาให้คอยซะ
อันนี้สามห้าจ้ะ
ได้ยินป่ะ
ฮะ
เอาให้คอยซะ
เขาบอกยังปล่อยขั้นขั้นข่อยเอาเงินมาว่างกูนั่นเขาปล่อยเลย
โอ้
มันว่าว่าได้ไหมกูก็บ่ปล่อย ต้องผ่านมึงก่อนเขาว่าขั้นมึงบอกว่าบ่เอากูยังบ่จะปล่อยเขาเลยว่า
เออ
เขาเรียกว่าเออเดี๋ยวกู แม่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวกูอะไร
มันอาชีพเก่าข่อยนะ ดูลานจอดรถครับท่านผู้ชม
ไอ้นั่นน่ะ
ลานจอดรถกว้างมากนะครับตลาดสุนทรห้านะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะลากยาวๆไปเลยนะครับให้ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศจริงๆเลยนะครับไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ
จะไปนั่นบ่ จะไปคนงานของ
เข้าไปเลยป้าเข้าไปเลยครับ
แคมป์คนงาน
อุดหนุนเหมาร้านเลยป้า ฮะ
เอาเหมาร้านให้ป้าถูกหวยก่อน
เอาถูกหวยก่อน <laughs> ขายดีบ่ร้านลาบร้านนี่ ขายดีบ่ พ่อได้ขายอยู่ สู่เพิ่นนี่บ่ได้ดอกเนี่ย รวยแล้ว ขายข้าวมันไก่เป็นยังไงครับ ขายดีครับ
พอได้ขายอยู่ครับ
พ่อได้ขายอยู่
เดี๋ยวมาทายไปยัง
ลงช่องคอย
น้องช่องเจ้าคือช่องอะไร
สารพัด Channel ฝากกดติดตามไม่ด้วยครับ นี่แหละใน YouTube นี่แหละ แน่นครับ บ่คิดสิเมียบ้านเมียซองบ่เจ้า
บ่เขาได้รวยอยู่
<laughs> พ่ออยู่ได้บ่เศรษฐกิจจังสิขายข้าวมันไก่
แต่พอได้อยู่หรอครับ
ก็ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับท่านผู้ชม ข้างหน้านี่ก็จะมีซุ้มนะครับ ขนมถังแตก หมูกระทะ ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะครับ ร้านนี้มีทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม เข้ามานี่ต้องได้นะครับร้านนี้ครับ เอาละครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ